กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ สมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับกับผมพลเอกชาติอุดม ดิตถสิริ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตเรียนให้ข้อสังเกต ข้อพิจารณาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งสำนักงาน สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติได้รายงานต่อวุฒิสภาในวันนี้นะครับดังนี้นะครับ เอ่อต้องกราบเรียนว่าในภาพรวม ในการดำเนินการในเกี่ยวกับการ ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ย มีผลการดำเนินงานต่ำกว่าค่าเป้าหมาย ค่อนข้างมาก นะครับ เมื่อดูใน ประเด็นแผนแม่บทซึ่งมีอยู่ สามสิบเจ็ด เป้าหมาย มีการดำเนินการได้ตามเป้าหมายได้เพียง สี่ เป้าหมายคิดเป็นร้อยละสิบ แล้วก็ ในระดับในในระดับวิกฤตเนี่ย หก เป้าหมายเป็นร้อยละสิบแปด ในระดับประเด็นย่อย หนึ่งร้อยสี่สิบ เป้าหมาย มีการดำเนินการได้ตามแผน ยี่สิบเอ็ด เป้าหมายคิดเป็นร้อย ร้อยละสิบสามจุดหก ในระดับวิกฤต สามสิบเอ็ด เป้าหมายร้อยละ ยี่สิบสอง นะครับเมื่อพิจารณาในแง่เกี่ยวกับการกำหนดเป้าหมายเนี่ยในห้าปีแรกก็คือ ปีหกหนึ่งปีถึงหกห้า ปีหกสองคิดว่าผมถือว่าเป็นปีที่สองในการปฏิบัติแต่ในทางปฏิบัติจริงๆถือว่าเป็นปีแรกที่มีการดำเนินการกันอย่าง แท้จริงแล้วก็ถ้าถามว่าก็มีงบประมาณลงไปในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ ขอดูในเรื่องเกี่ยวกับ การประกาศใช้กฎหมาย นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับ ผมดูที่พระราชบัญญัติ การจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ สองห้าหกศูนย์ มีการประกาศใช้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบ นะครับช่วงนั้นก็ก็ก็ยัง ยังอยู่ในช่วงของ การจัดทำงบประมาณปีหกหนึ่ง มีการประกาศในเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกหนึ่ง ปีจุด สิบสาม ตุลาคม หกหนึ่ง ช่วงนั้นก็อยู่ในช่วงของการจัดทำงบประมาณปี หกสอง นะครับแต่ประเด็น ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีประกาศสำนักนายกเกี่ยวกับการประกาศใช้แผน ประกาศแผนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ นะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสอง ในประเด็นนี้ในประเด็นหลังนี่คือเป็นหลักนะครับในการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ชาติ แต่ว่าได้มีการประกาศใช้เมื่อ ต้องถามว่าต้องมีการประกาศใช้เมื่อใกล้ๆกับการ ประกาศใช้ไปหยุดมันเลยเวลาของการประกาศใช้พระราชบัญญัติงบประมาณปีหกสองมาแล้ว นะครับ นะเพราะฉะนั้น ในการดำเนินการในปีหกสองเนี่ย แผนยังไม่ปรากฏ นะครับแต่ว่าในการจัดสรรงบประมาณปีหกสองเนี่ย ผมได้เคยกราบเรียนในที่ประชุมนี้แล้วครั้งหนึ่งว่า ได้นำได้มีการนำกรอบยุทธศาสตร์หกด้าน มาเป็นกรอบ ในการ จัดสรรงบประมาณ ที่สำคัญคือ ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ย ก็คงยังเป็นแบบเดิม นะครับ ยังคงเป็นแบบเดิม และจึงทำให้ ไม่สามารถมีการถ่ายทอด แผน ถ้าพูดถึงแผนแม่บท แผนในระดับสองในระดับสาม ไปเป็นแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการ ซึ่งไม่ได้นำมาตั้ง หรือเสนอคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปี อย่างชัดเจน นั้นยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ย คงเป็นการดำเนินการในลักษณะของยุทธศาสตร์จัดสรร เดิมๆก่อนหน้านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจึงเราจึงเห็นผลการดำเนินการในการที่เราได้มีการประเมิน ในการดำเนินการ ประเมินผลการดำเนินการ ตามยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ย ตามที่เราเห็น นะครับในส่วนที่ได้รับงบประมาณ ก็จะมีการดำเนินมีความคืบหน้า ในส่วนที่ได้รับงบประมาณบางส่วน และในส่วนที่ไม่ได้รับงบประมาณ ก็จึงทำให้เห็น เป็นการประเมินเป็นสีเหลืองส้มและแดง นะครับ ผมอยากจะขออนุญาตยกตัวอย่าง <coughs> อันนี้สิ่งที่สิ่งที่กำลังจะให้ดูคือยุทธศาสตร์ใน การดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่ง ซึ่งดีดีกว่าในเรื่องของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสอง นิดหนึ่งก็คือมีการนำเอาแผนแม่บท แผนย่อยแผนแม่บทมากำกับในยุทธศาสตร์การจัดสรร ขอภาพฉายแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้ผมยกตัวอย่างในส่วนของ ด้าน สร้างความสามารถในการแข่งขัน ในด้านซ้ายมือจะเป็นแผนแม่บทและแผนย่อย นะครับ ในทางด้านขวามือคือแผนงานตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ ด้านการ สร้างความสามารถในการแข่งขัน จะเห็นว่าในด้านการเกษตรเนี่ยมีหกแผนย่อยเกษตรอัตลักษณ์ พื้นถิ่นเกษตรชีวภาพเกษตรอัจฉริยะเกษตรปลอดภัยเกษตรแปรรูป การพัฒนาระบบนิเวศทางการเกษตร ส่วนการจัดสรรเงินเนี่ยมีการจัดสรรเงินอยู่ในแผนงานยุทธศาสตร์เกษตรสร้างมูลค่า ชื่อก็อาจจะพอไปได้ว่าตรงกันนะครับ แต่เป้าหมาย มันไม่ตรงกัน นะครับ อย่างเช่นการท่องเที่ยวมีหกแผนย่อย นะครับ ที่ตรงกันก็คือแผนบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือการจัดสรรเงิน ลงไป ให้ส่วนราชการ หรือหน่วยงานในการปฏิบัติงานนั้น มัน มันยังไม่ค่อยเป็นชัดไม่ชัดเจนและเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกัน นะครับลองดูใน ในประเด็นต่อไปในเรื่องผมเอาให้ดูตัวอย่างคือในเรื่องของการ สร้าง ในเรื่องของความเสมอความเสมอภาคทางทางสังคมแผ่นต่อไปครับ แผ่นต่อไปครับ การสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม นะครับใน ด้านซ้ายจะเป็นแผนแม่บทและแผนย่อย นะครับมีด้วยกันสามแผนแม่บท หกแผนย่อย ไอ้เส้นที่พยายามโยงให้เห็น นะครับนั่นคือพยายามเชื่อม ชื่อตรงกัน แต่เนื้อใน ไม่ได้ตรงกัน เป้าหมายตัวชี้วัด ในการดำเนินการไม่ได้ตรงกัน นะครับ ก็อย่างที่เรียนว่าว่าการประเมินผลในการในปีหกสองเนี่ย ที่ทำได้ก็คือในเรื่องของดูผล แล้วก็เอามา แบ่งเป็นเรื่องๆแบ่งแบ่งเป็นด้านๆแล้วก็ดูไปเปรียบเทียบกับค่าเป้าหมาย ที่อยู่ในที่ที่ที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ แผ่นต่อไปครับลองไปดูลองไปดูการเปรียบเทียบเป้าหมาย อันนี้ผมยกตัวอย่างเป้าหมาย และผลสัมฤทธิ์จากการจัดทำงบประมาณนะครับซึ่งด้านซ้ายจะเป็นเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามเอกสารงบประมาณอันนั้นคือได้มีการจัดสรรเงินจริง ส่วนด้านขวานั้นเป็นเป้าหมายแผนย่อยและแผนแม่บท อย่างเช่นการเกษตรเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าผลสัมฤทธิ์อยู่ที่เกษตรกรและแรงงานประมงได้รับการป้องกัน แก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงเกษตรกรและสถาบันเกษตรได้รับการพัฒนาศักยภาพให้มีความ เข้มแข็งนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการสร้างมูลค่าสินค้าการเกษตรยกระดับรายได้การเกษตรมีเป้าหมายในการให้การบริการกระทรวงของกระทรวงเกษตรเนี่ยหกเรื่อง ส่วนเป้าหมายแผนแม่บททางขวามีสองเรื่อง ก็พอได้ครับพอเชื่อมโยงกันได้แผ่นต่อไปครับ อันนี้ก็คือ มองให้เห็นในเป้าหมายระดับแผนย่อย ก็พอเชื่อมโยงกันได้ แต่อย่างที่บอกครับมันมัน วิธีการปฏิบัติ ในเมื่อเป้าหมายมันไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเนี่ย วิธีการปฏิบัติ การวัดผลการปฏิบัติ ตัวชี้วัด ในการประเมินผลมันคนละตัวกัน นะครับ ปีหกสี่พอดีผมไม่ได้ทำแผ่นฉายมาปีหกสี่เท่าที่ดูในเอกสารงบประมาณที่มาในร่างพรบคล้ายๆปีหกสามครับ มันไม่ได้มีความยังไม่ได้มีการ ปรับและเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณให้ตรงกับแผนแม่บทและแผนย่อยแผนแม่บท พอไม่มีการทำตรงนี้ขึ้นมาปั๊บมันไม่มีส่วนราชการเนี่ยหรือหน่วยงานเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาแผนที่ถูกกำหนดไว้ ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ แปลงไปเป็นแผนปฏิบัติราชการห้าปีแผนปฏิบัติราชการประจำปีและนำไปสู่การเสนอคำขอตั้งงบประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คงต้องมีการแก้ไขครับจึงนำไปสู่ข้อเสนอ นะครับ ข้อเสนอในส่วนนี้มีข้อเสนอแนะ อยู่ห้าข้อด้วยกัน นะครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อให้การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศนี้ผมขอร่วมรวมในเรื่องของการปฏิรูปประเทศเข้ามาด้วย นะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเกิดผลสัมฤทธิ์ นะครับสำนักงาน สภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สมชกพกพลสงสำนักงบประมาณ และสำนักงานปยป นะครับจะต้องมีการทบทวนในการดำเนินการในระดับประเด็นประเด็นย่อย นะครับเนื่องจากสถานการณ์ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปและมีผลกระทบ อันนี้ก็คือในเรื่องสงครามการค้าก็ดีในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภัยธรรมชาติ ซึ่งจะต้องมีการอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติและเป้าหมายในการดำเนินการ ที่จริงเราไม่อยากไปปรับเปลี่ยนตรงนี้มากแต่ว่าในเมื่อสถานการณ์อะไรที่มันมีผลกระทบ อย่างโควิดอาจจะเกิด new normal ผมคิดว่ามันมันมันต้องดูนะครับ เรื่องที่สอง ในประเด็นที่สองถือว่าสำคัญ ปิดหยุดครับยัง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 ไม่ผ่านไหม ก็คือปรับเปลี่ยนในเรื่องของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ผมย้ำในเรื่องของคำว่ายุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ นะครับ จะต้องให้สอดคล้องกับแผนแม่บทและแผนย่อยแผนแม่บท อย่างแท้จริง นะครับเพื่อให้ปัญหาเพื่อเพื่อให้ ไม่ใช่ปัญหาเพื่อให้มีการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดในการดำเนินการ ที่ตรงกัน นะครับ เรื่องนี้ควรจะต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะ มีการดำเนิน ดำเนินการในการจัดทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพราะปี หกสี่ นี่ไม่ทันอยู่แล้วปี หกสี่ เรื่องนี้ผมมีแนวทางแก้ไขปัญหาว่าในเมื่อมันไม่ตรง ผม คงเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวุฒิสภา เราคงถามส่วนราชการครับว่า งบประมาณที่คุณได้ตั้งขึ้นมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับแผน ยุทธศาสตร์ชาติ ในส่วนของประเด็นและแผนย่อยแผนแม่บทอย่างไร นะครับ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าคงจะ ในในความคิดนะครับ คงจะเป็นข้อเสนอส่วนหนึ่งที่ทางกรรมการวิสามัญเสนอไปยังรัฐบาลในเรื่องของการที่จะต้องมีการ ปรับ แผนในการบริหารในขั้นของการบริหาร นะครับเพื่อให้มันไปช่วยและส่งเสริมในเรื่องของการ ปฏิรูปประเทศและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ข้อที่สองครับ แผนแม่บทและแผนย่อยแผนแม่บท มีหลายหน่วยมาร่วมกันปฏิบัติหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลักจะต้องมีการจัดตับจัดทำแผนราชการในลักษณะบูรณาการในระหว่างหน่วยงาน รวมทั้ง ทุกแผนย่อยและแนวทางพัฒนาให้มีความชัดเจนไม่ซ้ำซ้อน โดยแผนงานที่อยู่ภายใต้แผนแม่บทที่มีความสำคัญ และหลายหน่วยงานมาร่วมปฏิบัติ ในอนาคตนะครับ ควรจะทำให้มันเป็นแผนงานบูรณาการ นะแผนบูรณาการตอนนี้เราเหลืออยู่มา สิบสอง สิบสาม แผนณวันหนึ่งผมคิดว่ามันต้องกลับไปดูเอาแผนบูรณาการนั้นเป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็น หรือนำเอาแผนแม่บทหรือแผนย่อยแผนแม่บทเป็นแผนบูรณาการ ข้อที่สามครับ ให้ความสำคัญกับสำนักงานปยป.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นหน่วยงานในการช่วยในการขับเคลื่อนเพราะผมทราบว่าสภาพัฒน์เองเนี่ยคงลงมาดูตรงนี้ท่านท่านท่านรับระดับนโยบายคงลงมาดูกำกับตรงตรงตรงนี้เนี่ย ไม่ไม่ได้เต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานปยป.ซึ่งมีโครงสร้างอยู่ส่วนหนึ่งก็คือปยป.กระทรวง นะครับจะเป็นหลักในการกำกับแผนงานของทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงอย่างแท้จริง ซึ่งต้องเน้นในเรื่องแผนแม่บทการแปลแผนแม่บทแผนบริหารการและนำไปเป็นแผนนำไปเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีอย่างเหมาะสม ข้อที่สี่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมเห็นจากประเด็นท้าทายในของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ นะครับทุกส่วนราชการจะต้องตระหนักถึงประเด็นท้าทายที่สำคัญ นะครับได้แก่ประเด็นท้าทายที่สำคัญในระดับการขับเคลื่อนโครงการ และประเด็นท้าทายที่ส่งผลกระทบต่อการบรรลุผลสัมฤทธิ์ ตามเป้าหมาย นะครับรายละเอียดคงไม่อ่านนะครับอยู่ในภาพฉาย ทำยังไงครับสภาพัฒน์ ท่านต้องผลักดันหรือต้องเสนอรัฐบาลให้ทุกส่วนทุกส่วนราชการที่ ที่เป็นส่วนที่ที่มีอาจจะเป็นอยู่ในหน้าหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยลดการ ปัญหาจากประเด็นท้าทายที่สำคัญที่อยู่ในความรับผิดชอบ ท้ายครับ ที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวงบประมาณแต่ว่ามันมัน มันมีผลกับเรื่องมันส่งผลกับเรื่องในการปิดภาพในการบริหารงบประมาณแล้วก็อำนวยประโยชน์ใน อีกหลายแผนแม่บทนะครับก็คือรัฐบาลควรกำหนดให้ทุกหน่วยงานเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการขนาดกลางถึงขนาดย่อม มีโอกาสเข้าถึง การเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในระบบราชการเพื่อลดการผูกขาด การประพฤติมิชอบในการจัดซื้อจัดจ้างและดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยความเป็นธรรม นะครับ ก็กลับเรียนครับเมื่อเช้าผมดีใจที่ผู้แทนสภาพัฒน์ได้ ได้มีแนวคิดและมีการดำเนินการส่วนหนึ่งที่หลายๆบางส่วนตรงกับข้อเสนอที่ผมได้เรียนเสนอไป นะครับก็ขอให้ดำเนินการให้เป็นรูปธรรมครับขอกราบขอบคุณครับ